สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาใส่เบ็ดครับผม เนาะใส่เบ็ด เบ็ดคัน นี่ครับ วันนี้เอามา 80 คัน เนาะ เบ็ดคันเหยื่อก็เป็นเหยื่อเขียดตะโมที่จับไว้เมื่อคืนนี้ครับผม เนาะเหยื่อเขียด ตะโม กับเบ็ดคัน สภาพหมายก็เป็นคลองแถวบ้านครับแต่ไม่ใช่หมายเดิมหรอกเนาะ เพราะแถวบ้านคลองมันหลาย แถวบ้านคลองพื้นที่ใส่เบ็ดมันค่อนข้างหลายเนาะ วันนี้ก็ออกมาประมาณ 15.00 เนาะ มาบรรยากาศก็ครึมๆ ใส่เสร็จก็ประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นเนาะไปทำกับข้าวกับน้ำพอดี เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจีหมานบ่หมานเนาะจีเป็นยังไงจีมีตัวได้ไปต้มยำทำแกงไหมโอเคครับลุยกันครับผม เจ้า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพามาดูวิธีการใส่เนาะนี่เบ็ดเดี๋ยวนี้เขียด อาชีพว่าให้เห็นวิธีตอนเกี่ยวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะติดเหลืองเนาะ แต่ก็จะให้สาธิตให้ดูนิดนึง เราเกี่ยวตรงคางมันครับผม แล้วก็ มาใส่ ปุ๊บ นี่ครับ ใส่แล้วก็ใส่ บ่จมมาก บ่ลึกมากใส่พอดีๆเนาะ ประมาณนี้ นะปลามาเห็นมันก็ ตุ้มกินเบ็ดจอยเรียบร้อยนี่ครับสภาพไม้ก็เป็นแบบนี้เนาะ สภาพก็เป็นคลอง ว่าจะใส่สองฝั่ง ใส่ฝั่งนี้ด้วย ใส่ฝั่งนี้ด้วย นี่ครับ ใส่สองฝั่งเลย น้ำก็ไหลนิดนึง ท่อนล่างนี่ก็จะลงไปใส่นิดนึงครับผม เพราะยังไม่เคยใส่ที่แบ่งใส่ เอา ว่าจะเป็นยังไงเนาะ สภาพประมาณนี้ครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพราะฝนตกเมื่อวานนี่ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อเนาะโอเคครับทุกคนเนาะตอนนี้ก็ เป็นเวลา5 โมงเย็นก็ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่าจีเดินยามกลับไปดูเผื่อจะมีผลงาน เนาะ เหนื่อยเหมือนกันครับร้อนเหมือนกันสภาพเนาะ อากาศแบบนี้ เดี๋ยว เรามาเดินยามกลับแล้วลุ้นไปนำกันครับเผื่อจะมีผลงานเนาะโอเคครับมัน มีผลงานแล้วครับ นี่ เนาะโอ้ โหดึงแรงเหมือนกันเว้ย เดี๋ยวดูตัวก่อน โอ้พันโอ้ไปช่อนหน่อยไปช่อนหน่อย ช่อนหน่อยทุกคนแป๊บหนึ่ง ดูดูครับโอ้โอ้ โหแรงดีเถอะวะโอ้ มาแล้วครับ อู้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 แรงดีเถอะวะ แรงดีเถอะวะ แรงดีเถอะวะ โอ้ใส่สวยอยู่ครับเนาะแต้มแรกแหกหมานโอเคครับ ขอใช้การต่อ มัน ยามมาเรื่อยๆครับคันนี้มันมีอาการนี่นะ คันจมโค้งสวยเลย เดี๋ยวลองดู โอ้อยู่ เดี๋ยว สาวนิดนึง อย่าลุกโอ้ชนใจ ชนใจชนใจ ใจเย็นใจเย็น กินตอนหัวค่ำด้วย ตกใจเลย มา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  มามา มามา ชอนใหญ่อยู่ ชอนใหญ่ชอนใหญ่ใส่สวยเลยใส่นี่ เนาะ อู้มันหมานมันหมาน หมานเว้ย แล้วนี่แถวนี้ยังไม่เคยมาใส่มาก่อนเลย โอเคครับขอจัดการกันเด้อ2 แต้มนะครับวันนี้ เนาะเห็นมันบ่มีอาการอะไรเลยลองไปยกดู สึกมีตัวเฉย โอ้ใส่ ช่อนน้อยครับ โอเคอยู่โอเคครับมันหมานมันหมานมันหมาน โอเคครับสรุปผลงานรอบเย็นเนาะ3 แต้ม สวยๆเลย เนาะ ปลาใส่สวยเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเนาะสัก2 ทุ่มจะออกมายาม เนาะ ก็ไปกินข้าวกินน้ำก็บ้าน โอเคครับเดี๋ยวรอบ2 ทุ่มเรามาเจอกันคอยหมานหมานหมาน สวัสดีรอบดึกครับเหมือนคันนี้จะมีอาการ <laughs> มีอาการแล้วครับ ขอจัดการก่อนเลย ไปชนหน่อย ครับผม ใส่งามๆโอ้ปลาท่านชุ่มเลย <coughs> ใส่สวยอยู่ โอเคครับขอจัดการก่อนเด้อมาแล้วครับ รอบดึกยามมาเรื่อยๆครับรอบดึก เนาะ มีผลงานแล้วครับ คันโค้งสวยเลย ตัวปลา โอ้พันอุ่นลุมเลยเว้ย ดินใหญ่เลย รุดเด้อ มันพันกักพันแน่แต่ว่า อย่ามันหลกนี่ มา แป๊บนึงเด้อ อ๋อพันมาทางนี้ ค่อยๆครับ ใจเย็น เดี๋ยวจะหลุด มา นิดนึง ไปไหนละ พันตรงไหนวะ มา ตัวสวยด้วย ถอดเลย หลักทุเรศนิดนึงคันนี่ ตัวนี้ ตัวงามอยู่ นี่นานพันคักพันไหน โอเคครับได้แล้วเนาะ ใส่งามอยู่ นี่นานพันคักพันแน่โอเคครับ ขอจัดการกันเด้อมันมีอาการ มันปลาที่กินปลากินจริง โอ้มาแล้ว ยุบยาบยุบยาบแล้ว พันก็ไม่ ชนใหญ่ชนใหญ่ โอ้ใส่สวยเลยตัวนี้ อีกหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งแต้มครับผม รอบดึก ใส่สวยเลย โอเคครับมัน อีกหนึ่งแต้มครับผม รอบดึก แต้มที่5 ยุบยาบยุบยาบอยู่นี่โอ้ใส่สวยอยู่ มา ค่อยๆมาโอ้ โอเคครับ ใส่สวยอยู่เนาะ ใส่สวยเลย แต้มที่5แล้วครับผมโอเคครับขอจัดการกัน
สวัสดีครับทุกคนเนาะพาทุกคนมากู้เบ็ดครับ เนาะตอนเช้ามากู้เบ็ดออกมาตั้งแต่6 โมง6 โมงนิดนิดละ เดี๋ยว สรุปผลงานรอบ เย็นเนาะได้3 แต้ม แล้วก็รอบกลางคืนได้5 แต้มเนาะเดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าว่าจีได้เพิ่ม จะกี่แต้มเนาะ แต่ก่อนไปกูเบ็ดเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศรอบ แถวบ้านเราครับผม ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นละ เสียงนกเสียงกา โอ้ลมแรงละ บรรยากาศประมาณนี้ครับเนาะ แถวคลองน้ำก็เต็มคลอง ต้นมะม่วงก็เต็ม อย่าไปทำพริกเกลือ จิ้มน้ำปลาจิ้มพริกเกลือกิน เลี้ยงนกเลี้ยงกา คลองมะม่วงหลายหลายจะของใครเป็นของใครเด้อ เนาะ โอเคครับเดี๋ยว ไปลุ้นกันว่าจะได้เพิ่มไหม มัน รอบเช้ามีผลงานแล้วครับ ดูคัน โค้งเลย เดี๋ยวมันลุ้นใส่ยี่ใส่สวยไหม โอ้ไปชนหน่อยเห็นตัวแล้ว ชนหน่อย โอ้ใส่สวยอยู่ได้อยู่ หนึ่งแต้มนะครับตอนเช้าโอเคครับขอจัดการกันเด้อมันหมานคันนี้มีอาการนี่แหละครับคันเดิม เนาะโอ้ดูคันโค้ง ดู คัน คันนี้ได้ตอนหัวค่ำได้ตัวใหญ่ มาดูรอบนี้จะอยู่ไหม อยู่ไหมเนาะ ไม่มาบดินบ่อะไรเลย อย่าลุกเถอะวะ โอ้บ่อยู่ บ่อยู่ <coughs> เสียดายบ่อยู่แต้มสองมาแล้วครับ รอบเช้า เนาะ <laughs> อู้ ยังดีใช่ปะ ยังดีใช่ปะ โอ้ โอ้มา โอ้โอ้โอ้มาโอ้ปลาช่อนใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่โอ้ ใส่สวยเลยครับ ไปไหนจะไปไหนโอ้ใส่สวยเลยตัวนี้ เนาะโอเคครับเดี๋ยวขอจัดการกันด้วยครับมัน รอบเช้าอีกหนึ่งแต้มครับ คันโค้งสวยเลย เนาะเห็นหยวบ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 อยู่ มาโอ้โอ้โอ้ดิน โอ้ใส่งามอยู่ มีแต่ใส่งามๆเลยครับ เนาะ สวยเลย แต้มที่3แล้วครับรอบเช้า โอเคครับมัน ขอจัดการที่4ครับรอบเช้า ใส่สวยเลยเด้นี่ แรงดีใช่ปะ ถอนกันมา
ลากมาทางนี้โอ้ใส่สวยๆเลยครับใส่ เนาะ รุ่นๆด้วยกันเลยปลาช่อน ดูดำปี้เลย เนาะหมานว่ะรอบนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการกันเด้อครับผมมัน เนี่ยรอบเช้า ปลาช่อนหน่อยตายแล้วโอ้ตายเลย เนาะ ปึ๊บ ตายแล้วตัวนี้ โอ้ กินแต่ตอนไหนเนาะโอเคครับเดี๋ยวขอจัดการเลยครับผมโอเคครับผม ตอนนี้กูไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจะกลับบ้าน สรุปผลงานตอนเช้าได้เพิ่มมาอีก5แต้มครับแต่ผลงานโดยรวมเดี๋ยวไปดูกลับบ้านเนาะ อันนี้ก็หมานถือว่าหมานเลยแหละได้หลายตัวเลย เนาะป่ามันบ่ค่อยมีคนมาใส่ แถวนี้เนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านเลยครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับผมไปละนี่ผลงานโดยรวมเนาะรอบเช้า ใส่สวยเด้อใส่สวยหลายตัวเด้อโอเคครับ นี่นะครับผลงานโดยรวมใส่เบ็ดเนาะ เบ็ด80คันใส่อยู่ด้วยเหยื่อเขียดตะโม้โอ้ ดูครับ คักแอดเลยตัวนี้ โอ้กระเด็นออกละ กระเด็นออกไปแล้ว <laughs> โอเคครับมันหมานมันหมานมันหมาน เอาไปไหนไปไหน